คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง บุญกรรม เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวรมีจริง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ยังคงมีจริง แล้วจะทำอย่างไรให้ชีวิตดีจริง ท่านผู้ฟังครับ บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ที่เราไม่เห็นได้ด้วยตา แต่สามารถจะสัมผัสได้ด้วยพลังแห่งจิต ในส่วนที่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ก็ยังคงจะดำรงอยู่จริง และเรื่องของบุญ กรรม เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวรนั้นก็มีปรากฏอยู่มากมายในพระไตรปิฎก และก็มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ พระอรหันต์ และบุคคลโดยทั่วไปอย่างมากมาย และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในทุกยุคทุกสมัยนั้น ท่านก็ได้ประสบ และก็ได้นำมาสอนให้ได้เข้าใจกัน ในส่วนที่ว่าผู้ใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัย ก็คงต้องแล้วแต่จิต แล้วแต่ภูมิธรรมของแต่ละท่าน สิ่งสำคัญนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะวางท่านไว้อยู่ในท่าทีใด ในตำแหน่งใด และควรที่จะปฏิบัติกับท่านอย่างไร ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราดี มีความสุข ไม่ผิดต่อธรรม ก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจ ทำการอธิบายกับท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ ว่าสำหรับเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลักการง่ายๆนั้นที่เราควรจะทำ สำหรับคนที่มีความเชื่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็คือการบูชาท่านด้วยความดี ด้วยบุญที่เราได้ทำ และก็ให้โมทนาในพระคุณความดีของท่าน และก็ตั้งใจไว้ว่าจะเดินตามวัดการปฏิบัติของท่าน ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นเทวานุสติ ก็เพราะว่าโดยทั่วไปนั้น เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านนั้นก็มีความละอาย และก็มีความเกรงกลัวต่อบาปเป็นที่ตั้ง และก็จะสะสมบุญบารมี ก็จึงได้เกิดเป็นเทวดา และเมื่อเรานั้นมีความตั้งใจที่จะทำให้ได้เหมือนอย่างท่าน ก็จึงจะเป็นการบูชาท่านที่ถูกต้องครับ และก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังทำความเข้าใจถึงความหมายของเจ้ากรรมนายเวรในที่นี้ ก็คือคนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ไปเบียดเบียนเขา ไปก่อเวรกับเขา ไม่ว่าจะทางใด ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และเมื่อเราได้กระทำลงไปแล้ว เราก็จะต้องสำนึกผิด ต้องยอมรับ และก็ต้องหาทางชดใช้ให้เขาไป หากยังมีร่างกาย ก็ให้หาสิ่งที่เราเอาไปจากเขา เอาไปคืนเขา หรือเป็นสิ่งที่เขาพอใจ และหากว่าเป็นในส่วนของดวงจิตดวงวิญญาณ เราก็จะต้องอุทิศบุญไปให้เขา ชดใช้ต่อเขา จนเขาได้เกิดความพอใจ จนได้ให้อโหสิกรรมแก่กัน ในส่วนที่ว่าเราจะต้องทำนานแค่ไหน มากแค่ไหนนั้น อยากจะรู้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ก็เพราะว่าในภพนี้เราก็คงจะไม่รู้ว่าไปเอาอะไร เคยได้ไปทำร้าย ทำลายอะไรเขา และเจ้ากรรมนายเวรนี้ก็คงจะมีอย่างมากมายมหาศาล ตามภพภูมิที่เราเคยได้เกิดมา ในส่วนของกรรมนั้นก็คือการกระทำ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้เพียรมุ่งทำกรรมดีในชาตินี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในส่วนของบุญนั้นเราก็จะต้องหมั่นสร้างหมั่นทำ ก็เพราะว่าบุญนั้นสามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้เราได้จริง ไม่ว่าจะในทั้งภพนี้และก็ในภพหน้า และที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น ไม่ว่าท่านใดจะเชื่อหรือจะไม่เชื่ออย่างไรก็ตาม ก็ไม่มีใครที่จะสามารถว่าท่านได้ ใครที่ทำคนนั้นก็ได้ ก็บอกได้เพียงเท่านี้ครับ และไม่ว่าอย่างไรก็ดี ก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจกันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และก็ขอนำพาท่านผู้ฟังมารับฟังกันอีกสักหนึ่งหัวข้อ เกี่ยวกับเรื่องของการปรากฏกาย และความเข้าใจในเรื่องของผีในทางพระพุทธศาสนา และในโอกาสนี้กับหัวข้อที่ว่า ผีในทางพระพุทธศาสนานั้นมีจริงหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเกิดความสงสัยว่า สิ่งที่เรียกว่าผีนี้มีอยู่จริงหรือไม่ และก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านนั้นก็คงจะมีอยู่ไม่น้อยที่เคยได้ประสบพบเจอ กับประสบการณ์ลึกลับและเรื่องราวแปลกๆต่างๆที่อาจจะได้เคยประสบพบเจอกับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นแสงวูบวาบหรือเงาลึกลับในตอนกลางคืน ก็คงจะต้องเกิดคำถามที่ว่ามันคืออะไรในทางพุทธศาสนานี้มีคำอธิบายไว้หรือไม่จริงๆแล้วนั้นในทางพระพุทธศาสนา ก็ได้มีความเชื่อในเรื่องผีอย่างมากมาย ก็อุปมาได้จากผู้ต้องหาที่รอการตัดสินโดยผู้พิพากษาที่อยู่บนโลกมนุษย์ ซึ่งก็อาจจะต้องถูกตัดสินให้ผิดจนต้องติดคุก หรือจะตัดสินให้พ้นผิดหรือว่าจะเป็นอิสระตามเดิมนั้นก็ต้องแล้วแต่หลักฐานที่ปรากฏในชั้นศาล ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลในคัมภีร์พระไตรปิฎก ที่กล่าวว่าพญายมราชและนายนิรยบาลนั้นมีอยู่จริง โดยพระยายมนั้นก็เปรียบได้กับผู้พิพากษาและนายนิรยบาลก็คือผู้ควบคุมผู้ต้องหา ซึ่งก็ได้รวมถึงผู้คุมนักโทษในกรณีที่ผู้ต้องหานั้นถูกตัดสินให้จำคุก โดยที่ผู้ต้องหานี้ก็คือผีหรือเหล่าสัมภเวสีนั่นเอง กล่าวง่ายๆก็คือพญายมราชและนายนิรยบาลนี้มีอยู่จริง ก็จะต้องมีสัมภเวสีอยู่จริงด้วยเช่นเดียวกัน ก็เพราะเป็นเรื่องที่สอดคล้องกัน และการปรากฏกายของผีหรือเหล่าดวงวิญญาณเหล่าอธิสมานกาย เหล่ากายทิพย์หรือผีตามความเข้าใจของเราทั่วไปนี้ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ ก็ลองมาดูกันครับ ว่าในทางพระพุทธศาสนานี้ สิ่งที่เราเข้าใจกันว่าผีสามารถที่จะปรากฏตัวในแบบไหนกันบ้าง แล้วคำถามที่ว่าผีมีจริงหรือไม่ก็อาจจะไม่ปรากฏในใจของท่านอีกเลยครับ และผีที่มักจะทำการแสดงตัวในประเภทแรกนั้น ก็คือผีที่มาปรากฏกายในด้านที่ดี สำหรับในด้านดีที่ว่านี้ก็ได้แก่เทวดาระดับล่างก็คือผีบ้านผีเรือน พระภูมิเจ้าที่ที่จะมาเข้าฝันแจ้งเหตุอะไรบางอย่าง ก็อย่างเช่นว่ามาเตือนว่าขโมยจะขึ้นบ้าน หรือเตือนให้ระมัดระวังกับเหตุร้ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งในตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ได้มีการเรียกลักษณะที่เกิดขึ้นเช่นนี้ว่าเทพสังหรณ์ ซึ่งได้หมายรวมไปถึงลางบอกเหตุต่างๆ ก็คือฝันแบบเทวดาบอกเหตุนั่นเองครับ ก็ขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับ ว่าการที่เทวดานี้เขาจะมาแจ้งเหตุกับมนุษย์นั้น ก็เป็นเพราะว่าถ้ามนุษย์คนนั้นสามารถที่จะหลีกเลี่ยงเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เทวดาที่เขามาเตือนก็จะได้บุญไปด้วย หรือก็อาจจะเนื่องมาจากมีบุญสัมพันธ์มีกรรมเกี่ยวเนื่อง หรือทั้งตัวของมนุษย์และเทวดาที่เขามาบอกนั้นก็อาจจะเคยได้เกื้อหนุนกันมาแต่กาลก่อน ก็จึงเป็นในฐานะที่จะมาช่วยเตือนให้ระมัดระวังครับ ทีนี้ก็จึงพอที่จะสรุปได้ว่าผีที่มาปรากฏกายให้เห็นในด้านดีนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาหรือประเภทที่อยู่ปะปนกับมนุษย์ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับว่าจะต้องเป็นเทวดาที่ปรากฏตัวในด้านดีเท่านั้น เพราะถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นเทวดานั้น ก็มีทั้งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ ก็ยังคงมีความรัก ความโลภ ความโกรธ และความหลงอยู่เฉกเช่นเดียวกันกับมนุษย์เรานี่เองครับ และผีในประเภทต่อมา ก็คือผีที่มาปรากฏกายในด้านที่ร้าย และเรื่องผีที่มาปรากฏในด้านที่ร้ายนี้ ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่าน ก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังกันมามาก หรือบางท่านนั้นก็อาจที่จะมีประสบการณ์ตรงกับตนเอง เพราะว่าโดยปกติของผีโดยส่วนใหญ่แล้ว เขาก็มักที่จะมาหลอกหลอนให้เกิดความหวาดกลัว แต่ทว่าสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ เมื่อได้ทำการศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ได้พบว่า ในหลายๆครั้งกับการหลอกหลอนที่เกิดขึ้นโดยผีประเภทของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานี้ ก็อาจที่จะเรียกได้ว่าเป็นประเภทที่มีการหลอกหลอนมากกว่าที่จะเกิดจากผีประเภทของเปรต รวมไปถึงสัมภเวสีและอสุรกายด้วยซ้ำ โดยที่มีปรากฏทั้งในคัมภีร์พระไตรปิฎก รวมไปถึงคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาในคัมภีร์ชั้นรองอื่น และก็ข้อมูลจากผู้ที่ยืนยันว่าตนนั้นได้ประสบพบเห็นผีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็อาจจะแบ่งการปรากฏในด้านร้าย ที่สามารถจะสรุปย่อยๆได้ดังนี้ครับ และในลำดับแรกนั้น ก็คือการปรากฏของจำพวกภูมิเทวดา หรือพระภูมิเจ้าที่ หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเองครับ และที่มักจะมีการปรากฏตัวโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็มีเจตนาที่จะหลอกหลอนผู้ที่มาบุกรุกบ้านเรือนของมนุษย์ที่ตนได้ทำการดูแลอยู่ เพื่อที่จะให้ผู้ที่บุกรุกนั้นได้เกิดความหวาดกลัวและหนีไปในที่สุดครับ และต่อมานั้นก็คือจำพวกของรุกขเทวดา ก็คือเทวดาที่อยู่ตามป่าเขาหรือตามถ้ำที่มีความเดือดร้อน ก็เนื่องจากมนุษย์นี้ได้เข้าไปพักอาศัยในบริเวณของตน ก็อย่างเช่นตัวอย่างที่ว่า เมื่อมีพระธุดงค์ได้ไปทำการปักกลดอยู่ในอาณาเขตของเขา ซึ่งถ้าพระรูปนั้น หรือพระในกลุ่มนั้นอาจจะมีกำลังของสมาธิอินทรีย์บารมี ที่ยังถือว่าอ่อนกำลังไม่มากพอ เทวดาเหล่านี้ก็อาจจะแปลงร่างมาหลอกหลอน ก็เพื่อต้องการให้พระที่มาธุดงค์นั้นได้เกิดความหวาดกลัวจนพระหนีจากบริเวณของตน จำพวกต่อมาก็คือเทวดาประเภทยักษ์ ซึ่งเทวดาในจำพวกนี้เขาก็มีหน้าที่คอยดูแลสมบัติในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นว่าโบราณสถาน เช่นวัดโบราณหรือเมืองโบราณ ซึ่งหากว่ามีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีมาทำการบุกรุก พวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะมาปรากฏกายเที่ยวหลอกหลอนมนุษย์ที่เข้ามาในบริเวณนั้น ก็จึงทำให้เกิดความหวาดกลัวจนได้พละหนีไป ซึ่งก็เป็นการป้องกันทรัพย์สมบัติที่ตนได้รักษาอยู่ครับ และจำพวกต่อมาก็คือเทวดาที่อยู่ตามป่าเขาริมถนน นับตั้งแต่ภูมิเทวดา เทวดาที่รักษาตามยอดหญ้าจนถึงรุกขเทวดา เทวดาในจำพวกนี้นั้น เขาก็จะมีความใกล้ชิดกับมนุษย์เป็นพิเศษ และก็มักจะมีนิสัยที่ขี้เล่นชอบที่จะหลอกหลอนมนุษย์เพื่อที่จะให้เกิดความสนุกสนานในหมู่ของตน ก็อย่างเช่นว่าหลอกว่ามีชุมชนอยู่ในที่รกร้าง แล้วก็ทำให้มนุษย์ที่ขับรถผ่านนั้นได้เกิดรถเสียในบริเวณนั้น ทำให้ต้องได้เข้าไปขอความช่วยเหลือหรือเข้าไปพักในชุมชน ที่ได้ทำการเนรมิตหลอกลวงที่ตนได้สร้างขึ้นครับ และต่อมานั้นในที่นี้ก็เป็นจำพวกของเปรตที่มาปรากฏกาย ซึ่งดูเหมือนกับจะมาร้าย ก็คือทำให้ผู้อื่นได้พบเห็นและก็เกิดความหวาดกลัว แต่ทว่าแท้จริงแล้วนั้นโดยปกติวิสัยของเปรตนี้ที่จะมาปรากฏตัว ก็เพียงเพื่อจะขอส่วนบุญส่วนกุศลจากมนุษย์ ก็คือโดยมากนั้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมีความประสงค์ร้ายแต่ประการใด เพียงแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีฤทธิ์ ที่จะมาเปลี่ยนร่างกายของตนเองที่มีสภาพพิกลพิการ ก็เนื่องมาจากกรรมชั่วที่ตนเองได้ทำเอาไว้ในเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์และก็ด้วยการที่พวกเขานี้มีสภาพที่ไม่น่าเจริญตาเจริญใจเช่นนี้ ก็เลยทำให้มนุษย์ผู้ที่ได้มีโอกาสพบเห็นนั้นได้เกิดความหวาดกลัวกันไปเองครับ จำพวกต่อมานั้นก็คือเปรตที่อาศัยอยู่ตามสถานที่ที่ตนเองตาย และก็จะคอยมาปรากฏกายหลอกหลอนเพื่อล่อให้มนุษย์ได้เกิดความตกใจกลัวแล้วก็ขาดสติ ทำให้เกิดอุบัติเหตุตายในบริเวณนั้น ก็เพื่อที่ว่าเปรตนั้นก็จะได้ไปเกิดหรือไปยังภพภูมิใหม่ในสถานที่อื่นหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าตัวตายตัวแทนนั่นเองครับ ในเรื่องนี้นั้นก็ต้องขอทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังได้ทราบสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเหล่าเปรตสัมภเวสีหรืออสุรกายในประเภทนี้นั้น ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เขาจะไปสามารถเลือกเอาใครมาเป็นตัวตายตัวแทนของตนเองได้ แต่ทว่าคนที่จะมาแทนเขานี้ก็จะมีลักษณะของกรรมที่คล้ายคลึงกันและก็ได้ถึงวาระแห่งวิบากกรรมไม่ดีได้ให้ผล ด้วยอำนาจแห่งกรรมนั้นก็จึงจะชักนำให้ได้มาพบเจอกันหรือก็อาจจะมีกรรมเวรที่เคยได้ผูกอาฆาตต่อกันไว้แต่กาลก่อน ก็จึงทำให้เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้มาจองเวรต่อกันครับ ในจำพวกสุดท้ายนี้ก็คือเหล่าสัมภเวสีอธิสมานกาย รวมไปถึงอสุรกายเหล่าดวงจิตที่มีมิจฉาทิฏฐิ จำพวกที่มีแรงอาฆาตแรงพยาบาทที่รุนแรง ในวาระสุดท้าย จิตก็ได้ไปถือเอาเป็นอารมณ์ ในจำพวกที่นั้นเขาก็มักจะมาปรากฏกายและก็แสดงความอาฆาตมนุษย์ที่ได้เป็นคู่แค้นกันมาก่อน โดยก็อาจจะมีความต้องการให้คู่แค้นของตนนั้นต้องเกิดการตกใจกลัวขาดสติ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือในวิธีการอื่นตามมาอีก ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังนั้นลองพิจารณาดูให้ดี ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าผีที่จะมาปรากฏตัวในด้านร้ายนั้น ก็มีความเป็นไปได้ในทั้งเทวดาระดับล่าง ตลอดจนเหล่าเปรตอสุรกายและสัมภเวสีด้วยครับ และก็มาถึงจำพวกสุดท้ายก็คือผีที่มาปรากฏตัวในแบบกลางๆไม่ดีไม่ร้าย ในกรณีที่ว่านี้ส่วนใหญ่แล้วนั้นก็มักจะเป็นเหล่าสัมภเวสีที่ยังไม่รู้ว่าตนเองตาย โดยก็อาจจะปรากฏกายด้วยความบังเอิญในสถานที่ที่ตนเองตาย หรือพอเวลาได้ผ่านไปแล้วเมื่อรู้ว่าตนเองตายแล้ว ก็จะกลับบ้านไปหาคนที่ตนเองรู้จัก เพื่อที่จะพยายามแจ้งข่าวของตนเอง หรือก็อาจจะสามารถอาศัยอยู่ชั่วคราวได้ จนกว่าจะมีนิรยาบาลนำตัวไป ก็อย่างเช่นมีตัวอย่างว่าคนตายได้มาปรากฏให้ญาติเห็น หรือมาเข้าฝันก็เพื่อมาร่ำลา ว่าตนจะต้องไปอยู่ในภพภูมิอื่นเช่นนี้เป็นต้นครับ และก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ต่อหน้าคนอวดดีให้แกล้งโง่ และเรื่องนี้นั้นก็ต้องขอย้อนกลับไปในประเทศจีนสมัยก่อน ก็ได้มีแม่ทัพอยู่คนหนึ่งซึ่งถ้าพูดเรื่องฝีมือในการรบนี้ก็ยากที่จะหาผู้ใดมาทัดเทียมได้ ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเล่นหมากล้อม ก็ถือได้ว่าเก่งจนหาตัวจับยากคนหนึ่ง เพราะไม่ค่อยจะมีใครที่จะสามารถเล่นชนะแม่ทัพคนนี้ได้ และก็มีอยู่วันหนึ่งที่แม่ทัพจะต้องเดินทางไปออกรบ ก็ได้ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งพร้อมกับเห็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ที่มีป้ายติดไว้ที่หน้าบ้านว่า เล่นหมากล้อมอันดับหนึ่งของประเทศ และเมื่อแม่ทัพได้เห็นป้ายนั้นก็ได้เกิดความฉงนใจก็จึงยังไม่ปักใจเชื่อ แม่ทัพก็ได้เดินตรงเข้าไปในบ้านพร้อมกับท้าประลอง กับผู้ที่อวดอ้างตนว่าคือคนที่เล่นหมากล้อมเก่งที่สุดในประเทศ ผลที่ปรากฏออกมานั้นผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน ก็ได้แพ้ติดต่อกันถึงสามกระดานรวดก็จึงทำให้ผู้เป็นแม่ทัพได้เกิดความลำพองและก็หัวเราะขึ้นอย่างพอใจ แล้วก็ได้บอกไปว่า ข้าชนะแกแล้วทีนี้แกก็เอาป้ายลงได้แล้ว แล้วแม่ทัพก็ได้ออกรบด้วยความดีใจ และในไม่นานนักแม่ทัพนี้ก็ได้รบชนะกลับมา เมื่อได้ผ่านมาทางเดิมถึงที่เดิม ก็ยังคงเห็นป้ายแขวนอยู่ที่บ้านหลังเดิม แม่ทัพก็จึงได้ตรงเข้าไปหาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็จึงได้ท้าดวลกับแม่ทัพอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ผลที่ปรากฏออกมา ครั้งนี้แม่ทัพเป็นผู้พ่ายแพ้สามกระดานรวดผู้เป็นแม่ทัพนี้ก็ได้เกิดความประหลาดใจเป็นอย่างมาก ก็จึงได้ถามกับเจ้าของบ้านว่าเพราะอะไรกัน เหตุใดจึงได้เป็นเช่นนี้ และเจ้าของบ้านก็ได้ตอบไปว่า ในครั้งก่อนนั้นใต้เท้าก็มีภารกิจที่จะออกรบ ข้าน้อยจะไปทำการลบเหลี่ยมทำให้ท่านหมดขวัญกำลังใจไม่ได้ แต่ทว่าในครั้งนี้ใต้เท้าก็ได้ชนะกลับมา ตัวข้าน้อยก็จึงไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องออมมือกับท่าน ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้นั้นหากว่าเราได้พิจารณากันให้ดีแล้วข้อคิดที่ได้นี้ ก็คือว่าคนที่มีความสามารถคนที่เก่งจริงในโลกนี้ก็คือคนที่แม้เขาจะชนะได้แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องชนะ เขาจะมีใจที่กว้างพอที่จะรู้จักการให้ และในเรื่องของการใช้ชีวิตก็เช่นเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าในบางครั้งนั้นเราจะรู้ หากว่าพิจารณาแล้วไม่เห็นความจำเป็นก็ไม่ต้องพูด ในบางครั้งที่ไม่พูดนั้นก็ใช่ว่าจะไม่รู้ ก็เพราะว่าในบางครั้งในชีวิตของเรานี้ หากว่าเราได้พูดในสิ่งที่เรารู้ แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องที่เจ้าของเรื่องเขาไม่อยากจะให้รู้ หรือไม่คิดว่าคนอื่นจะรู้ และจากที่ว่าเราจะได้มิตร ก็อาจจะได้ศัตรูเข้ามาแทน ก็เพราะว่าโดยปกติทั่วไปของมนุษย์เราโดยมากนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร ก็มักที่จะบอกว่าตนรับความจริงได้ ต้องการให้ได้พูดความจริง แต่เมื่อพอเราได้พูดออกไปแล้ว ก็ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถรับความจริงนั้นได้ อาจที่จะมาโกรธเราอีกต่างหาก ที่เราดันมารู้ความจริงในสิ่งที่เขาไม่อยากจะให้รู้ เขาก็แค่ต้องการที่จะรู้ว่าเรารู้มากเท่าไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราพูดออกไปแล้ว เขาจะสามารถรับความจริงนั้นได้ และก็เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดา ที่เมื่อว่าเรารู้เยอะ รู้มากกว่าที่เขาคาดเอาไว้ เขาก็ย่อมโกรธเรา ก็เพราะว่าเรารู้ทันเขานั่นเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสติสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะแยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ